หากพูดถึงนางเงือก หลายคนคงจะนึกถึงภาพสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลลึก มีครึ่งบนเป็นมนุษย์หญิงสาวหน้าตางดงามผมยาวสยาย แอละครึ่งล่างเป็นหางปลามีเกล็ดวิบวับ เชื่อว่าหลายคนคงติดภาพจำนางเงือกในลักษณะนี้มาจากการ์ตูนดิสนีย์เรื่อง The Little Mermaid หรือในชื่อภาษาไทยคือเงือกน้อยผจญภัยหรือไม่ก็นางเงือกจากในนิทานเรื่อง พระอภัยมณีผลงานของสุนทรภู่ที่เราเรียนสมัยมัธยม แล้วนางเงือกญี่ปุ่นล่ะ จะมีลักษณะเหมือนฝั่งตะวันตกหรือประเทศไทยหรือเปล่าในบทความนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับนางเงือกตามบันทึกโบราณและตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นกันค่ะ บันทึกญี่ปุ่นโบราณเกี่ยวกับนางเงือก บันทึกเก่าแก่ของญี่ปุ่นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของนางเงือกนั้น มีตั้งแต่สมัยอาซากุสะจนถึงสมัยเอโดะตอนกลาง ครอบคลุมทั่วประเทศตั้งแต่จังหวัดอาโอโมริถึงจังหวัดโออิตะ มีศูนย์กลางอยู่ที่ชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น ตอนนั้นญี่ปุ่นยังไม่มีใครบัญญัติศัพท์คำว่านางเงือก เรนยู เอาไว้แต่ในบันทึกจะบรรยายด้วยคำอื่นแทน เช่นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ในแม่น้ำกะโม เกมูริเวอร์ ปูเชงฉวน สิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ก็ไม่ใช่ปลาก็ไม่เชิง ซาลาแมนเดอร์และอื่นๆ จนกระทั่งปรากฏคำว่านางเงือกครั้งแรกในพจนานุกรมเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าวาเมียรุยูโช ฮีมิงเลจูชาว ซึ่งอ้างอิงจากตำราภูมิศาสตร์ของจีน มีบันทึกไว้ว่านางเงือกมีร่างกายเป็นปลา หน้าเป็นคนและมีเสียงร้องเหมือนเด็ก นอกจากนี้ยังมีบันทึกของญี่ปุ่นเกี่ยวกับนางเอกอีกมากมายหลายแห่ง เช่นในบันทึกโคคอนโชมอนยู กูจินเซเวนจี ซึ่งเป็นบันทึกรวมเรื่องราวต่างๆที่เล่าสืบต่อกันมาในสมัยคามาคุระนั้นมีบรรยายเกี่ยวกับลักษณะของนางเงือกโดยละเอียด เล่าว่าในสมัยเฮอันตอนปลายที่อิเซะ จังหวัดมิเอะในปัจจุบัน มีชาวประมงจับปลาตัวใหญ่ได้3ตัว มีส่วนหัวคล้ายมนุษย์ปากยื่นฟันแหลมละเอียดหน้าเหมือนลิงพอเข้าใกล้ก็ร้องไห้เสียงดังชาวประมงนำปลาหนึ่งตัวในนั้นกลับไปแล่เนื้อกินที่หมู่บ้านก็พบว่ามีรสชาติอร่อย ในบันทึกเขียนไว้อีกว่าสิ่งที่เรียกว่านางเงือกเป็นเช่นนี้เอง นางเงือกไม่เพียงปรากฏอยู่ในบันทึกโบราณของญี่ปุ่น แต่มีซากนางเงือกมัมมี่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ทางมหาวิทยาลัยคูราชิกิ University of Science and the Arts คังฟูยุนชูเก้เอ็กดาเอ็กในโอคายาม่ากำลังศึกษาเกี่ยวกับซากที่มีลักษณะคล้ายนางเงือก คือมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ท่อนล่างเป็นปลาซึ่งทางวัดเอนจูอินเก็บรักษาไว้ในกล่องเป็นอย่างดี ภายในกล่องมีกระดาษเขียนไว้ว่า จับปลาตัวนี้ได้ในปี 1736-41 เห็นว่าเป็นของแปลกจึงนำไปทำให้แห้งแล้วเอาไปที่โอซาก้า ต่อมาครอบครัวหนึ่งได้ซื้อไปเก็บเป็นสมบัติส่วนตัว จากนั้นมาอยู่ที่วัดได้อย่างไรก็ไม่ทราบ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงศึกษาและตรวจสอบว่าซากนี้เป็นนางเงือกจริงๆ หรือเป็นแค่ปลาชนิดหนึ่งกันแน่ เงือกในตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่น นางเงือกในตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นนั้น แม้ครึ่งบนจะเป็นมนุษย์ส่วนหัวมีเส้นผมครึ่งล่างเป็นปลาเหมือนทางฝั่งตะวันตก แต่ก็มีลักษณะเหมือนปีศาจมากกว่าจะเป็นหญิงสาวหน้าตางดงาม ให้ความรู้สึกน่ากลัวและน่าสยดสยองมากว่าที่จะน่าหลงใหล ต่างกับนางเงือกที่เราเห็นในปัจจุบันโดยสิ้นเชิง เงือกในตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นมีหลายแบบ มีทั้งนางเงือกที่มีแขนที่ดูแล้วเกือบจะไม่เหมือนแขนของมนุษย์เพราะมีเกล็ดกับเล็บเบี้ยวๆและมีทั้งนางเงือกที่ไม่มีแขนเลยอยู่เหมือนกัน นางเงือกที่ปรากฏอยู่ในหลายเรื่องเล่าเก่าแก่นั้น นอกจากส่วนหัวที่มีฟันแหลมคมเชื่อมติดกับร่างกายที่เป็นปลาแล้วก็ไม่มีส่วนไหนที่เหมือนกับมนุษย์เลย ในตำนานเทพนิยายของญี่ปุ่นบ้างก็ว่าเวลานางเงือกร้องไห้น้ำตาจะออกมาเป็นไข่มุก หากกินเนื้อของเงือกเข้าไปจะเป็นอมตะ ไม่แก่ไม่ตาย นางเงือกสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ เป็นต้น หนึ่งในตำนานนิทานเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่มีความเกี่ยวข้องกับเงือกและโด่งดังสุดๆ คือภิกษุณีผู้มีอายุยืนยาวกว่า 800 ปียาโอบิคุนิ บ้าใบบิคิวนิ เป็นเรื่องเล่าที่ตอนนี้กระจายกันไปตามแต่ละพื้นที่ แม้จะมีส่วนที่แตกต่างกันอยู่บ้าง แต่เนื้อหาหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของเด็กสาวคนหนึ่งที่บังเอิญไปกินเนื้อของเงือกที่พ่อได้รับมาโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงมีอายุยืนยาวกว่า 800 ปี ปกติแล้วหากพูดถึงนางเงือกก็จะนึกภาพสาวงามที่มีท่อนล่างเป็นปลาตลอด เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะในตำนานเก่าแก่ของญี่ปุ่นพูดถึงนางเงือกในลักษณะนี้มาก่อน แล้วนางเงือกในสายตาของเพื่อนๆเป็นแบบไหนกันบ้าง